โดนเข้าไปที่หน้าก่อน ชับปักเลยเหรอคือนี่ทุกคน no perk no add on มาไอสัตว์ ทุกคน no perk no add on ผมจะฆ่าใครได้ไหมมาดูกัน ไมเคิลจุติร้อยมันต้องมีของดีทุกคนไมเคิลจุติร้อยอ่ะใช่ไหมเปล่าหรอกผู้เล่นจนแบบจุติร้อย <coughs> ไม่เจอใครเลย มาเจอละ ไปกันต่อ โดนกูแน่บอกเลยโดนกูแน่ เอาว่ะเอาว่ะ no perk no add on ว่ะ โอ้โห <coughs> ปั่นไฟแบบว่าโหดร้ายมาก ปั่นไฟแบบโหดร้ายมากจริงๆเอาว่ะเขาช่วยกันแล้วอ่ะ เขาช่วยกันแล้วอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทวิตข้อความเด้งเหรอเอาชิบหายแล้ว ผมขอโทษผมไม่ดูข้อความทวิต ผมขอโทษเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ พิมพ์ว่าอะไรวะเพื่อน ไหนวะ ผมแม่งฉีกไปแล้ว นี่ไงอยู่นี่ <coughs> ไปครับผม ดูดไปก่อน ดูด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  มาเลยเอ้ยมาเลยมา คุยอะไรกันในทวิตอะผมไม่เห็นนะ ผมมองไม่เห็น เอาอะเอาอะ ผมไม่ได้เก่งสักหน่อย ไปขึ้นสู่ยอดเสา โอ้โหมึงก็เกินไป เพื่อน มึงก็เกินไป มึงก็เกินไปเพื่อน โอ้ อันนี้ขย่งขา ขย่งขาเหรอขย่งขาเหรอ ไหนละ แขวนเลย เดินหาเลยครับผม อยู่นี่เหรอ ไม่อยู่อ่ะ แสดงว่าเขาน่าจะแบบเนียนอยู่ปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ปั่นโอเคสวัสดีเพื่อน คืบก่อน ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ อะไรอะไรมานี่มานี่เลยมานี่เลยมา มานี่ไปไหน ตายแล้วเถอะ จุ่มจุ่ม ได้เลยครับจุ่มได้เลยจุ่มได้เลย ไปหารุ่นพี่ก่อนได้เลยครับได้เลยครับ โดนไปก่อน นี่ถ้าผมเก็บสี่ได้นี่กูก็เก่งเกินนะเพื่อนไอ้เหี้ยไม่มี perk ไม่มี add-on ไม่มีอะไรเลยโมลิก็ไม่มีนี่ถ้าเก็บสี่ได้นี่ ไอ้เหี้ยผมมันก็เก่งเกินนะอย่างนั้นอะ โอ้โหถามจริง อะไรเพื่อน เออส่องไฟฉายไม่วิ่งฉีกหรอ ไม่วิ่งฉีกหรอ โดนนะไม่วิ่งฉีกอ่ะ อืมไม่วิ่งฉีกโดน ไปแขวน โอ้โห เออเอาเหอะ ตามนั้นแหละ ไป อย่าให้เห็นนะว่าอยู่แถวเนี้ยโดนนะ โดนเคี่ยน ข้างบนไม่น่าปั่นปะ อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว จริงๆผมเดินไปตีก็จบแล้วนะเออ เดินไปตีก็จบแล้วนะจริงๆผมปล่อยเลยบ้านเล็กผมไม่เล่น เสียเวลาเล่นไปก็ไม่ได้อะไร อืม อ่ามึงโดนกูแน่กูเห็นนะเพื่อน แม่นนะทันเปล่าบ้านเล็กอะทันเปล่า ทันเปล่า ทันเปล่าทันเปล่า เรียบร้อยโดนจับแทงอืม ปั่นข้างบนเหรอ เดี๋ยวผมไปขึ้นนั้นก่อนข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะได้เยอะ เนี่ยจริงด้วยได้เยอะ มันจะแอบอยู่ปะ ทำไมอยู่ตู้ด้วยฮะน่าจะแอบอยู่แล้ว อันนี้ก็ปั่นล่อเฉยเนาะไม่มีอะไร มันชักเยอะกับผมปะเนี่ยมันเงียบกริบเลยวะ มันเงียบกริบเลยวะ เฮ้ยเพื่อนกูไม่มี perk ไม่มี add-on นะเพื่อน มันเนียนอะ แอบตู้เปล่าวะ แอบนี่หรอ โอ้โห ชักปลั๊กเลยเหรอ มันก็ชักปลั๊กเลยเหรอเพื่อน นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว อะไรอะไร อะไรแหมมันปั่นไฟแหม เอาไปปั่นฟงปั่นไฟ โดนเข้าไปที่หน้าก่อน ชักปลั๊กเลยเหรอ สวยครับผมจีจีครับผมเกมนี้ ไม่เก็บสี่เฉยเลย เอาว่ะ ไม่มี perk ไม่มี add-on แต่เก็บสี่ได้นี่มันโคตรเทพเจ้าเลยนะเนี่ย โอ้โหเทพเจ้าเกิน โอเคฆ่าได้เลย GG ครับผมเกมนี้ สนุกมากสนุกมาก สนุกมากสนุกมาก คือนี่ทุกคน no perk no add on ของจริงของจริง